สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนเรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ใบงานที่ สี่จุดเก้า งานต่อวงจรเกจน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเกจหรือว่าเกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนประกอบนะครับก่อนอื่นก็จะมี แจ็คนะครับต่อสายไฟนะครับซึ่งก่อนที่นักเรียนนักศึกษาจะทำการต่อวงจรนะครับเราจะต้องทำการตรวจสอบค่าความต่อเนื่องนะครับโดยใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับความต่อเนื่องของสายไฟนะครับว่าต่อเนื่องกันหรือไม่นะครับเพราะถ้าเราไม่ใช้ในการวัดหรือว่าไม่มีการตรวจวัดเวลาไปต่อนะครับมันจะเกิดปัญหาก็คือสายไฟมันอาจจะไม่ต่อถึงกันนะครับซึ่งจะเป็นปัญหานะครับที่เราจะต้องนำมา ตามนะครับหรือว่าแก้ไขนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องตรวจเช็คก่อนทุกครั้งนะครับต่อจากนั้นนะครับอุปกรณ์ตัวที่สองก็จะเป็นแผงโทษทีครับเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อันที่สามก็จะเป็นแผงฝึกไฟฟ้ารถยนต์นะครับ อ่ะเรามาเริ่มการต่อกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็คือต่อสายไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกนะครับเข้าที่แผงฝึกนะครับตัวนี้นะครับเข้าที่แผงฝึกนะครับขั้วบวก ขั้วลบนะครับเข้าที่ขั้ว อี หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับก็จะต่อเนื่องกันมาเสร็จแล้วนะครับให้ต่อสายไฟนะครับ จากขั้วแบตเตอรี่นะครับนี่จากแบตเตอรี่มาเข้าที่ขั้ว ฟิวส์นะครับเข้าที่ฟิวส์ ออกจากฟิวส์นะครับออกจากฟิวส์ ไปที่สวิตช์ กุญแจนะครับที่ขั้ว เอ เอ็ม หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับที่ขั้ว เอ เอ็ม หนึ่ง นะครับจากนั้นนะครับไฟก็จะ ออกจากสวิตช์กุญแจมานะครับออกมาที่ขั้ว ไอ จี หนึ่ง ครับ นะครับขั้ว ไอ จี หนึ่ง ก็จะต่อไปที่เกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่แผงหน้าปัดนะครับตัวนี้นะครับเข้าที่ขั้ว ไอ จี นะครับทีนี้ขั้ว ไอ จี ของครูนะครับมันมีสองอันนะครับ มีสองเส้นครูก็จะพ่วงไว้นะครับ อ่าขั้ว ไอ จี หนึ่ง นะครับ ที่เกจวัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะต่อนะครับ เกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่ที่ขั้ว เอฟ ยู ตัวนี้นะครับ เกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงต่อไปยังตัวส่งสัญญาณระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ขั้ว เอฟ ยู เหมือนกันนะครับ อ่าต่อจากนั้นนะครับก็จะออกมาที่ขั้ว อี หนึ่ง นะครับ นะครับออกมาที่ขั้ว อี หนึ่ง เพื่อมาลงกาวนะครับลงกาวที่ขั้ว อี หนึ่ง นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ต่อ หลอดไฟนะครับเตือนระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่ นะครับที่ขั้ว fuel ตัวนี้นะครับเสียบไปที่ ตัวส่งสัญญาณนะครับระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ขั้ว เอฟ ยู เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็จะไหลลงกาวมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ต่อ กาวนะครับขั้ว อี หนึ่ง ของเกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมาลงกาวที่ขั้ว อี หนึ่ง นะครับที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนการทดลองนะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับตำแหน่ง I ไอ ที นะครับเห็นไหมตอนนี้ก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงคงไม่มีนะครับไฟเตือนระดับน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะขึ้นเป็นสีส้ม นะครับเห็นนะครับเป็นสีส้มนะครับทีนี้สมมุติว่าครูเติมน้ำมันรถนะครับเข้าไปในถังนะครับลูกลอยนะครับเมื่อมีน้ำมันนะครับลูกลอยก็จะลอยขึ้นนะครับลอยขึ้นไฟก็จะดับนะครับแล้วก็เกจวัด เกจวัดระดับน้ำมันก็จะเลื่อนค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับ อ่าเห็นไหมครับเริ่มขึ้นมาแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนนะครับการต่อวงจรเกจน้ำมันเชื้อเพลิงครับสำหรับใบงานนี้นะครับก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผม